สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาทำบราวนี่นะคะ บราวนี่โกโก้ค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้มาการีนนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะก็ใส่โค้ทติ้งนะคะ ก็ใส่ผงโกโก้ค่ะ แล้วก็ยกไปตั้งไฟตุ๋นกันนะคะ แล้วก็วางหม้อลงไปเลยนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ มันร้อนไวอยู่นะ อย่าหยุดคนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราใช้การตุ๋นเอานะคะ การอังน้ำร้อนเนาะ เราจะไม่ได้ตั้งหม้อผ่านความร้อนโดยตรง มันไหม้ง่ายมากเลยค่ะ ตุ๋นไปจนมันละลายเข้ากันเป็นเงา ก็จะใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะเบาไฟหน่อยหนึ่งเนาะ ใช้ความร้อนจากน้ำร้อน ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะแต่ถ้าใครจะตั้งไฟเลยก็ได้นะ ถ้าว่าคิดว่าคนทันไม่ไหม้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เอาตามความถนัดของแต่ละคนเลยเนาะ ใช้ได้แล้วค่ะ เห็นเงาแล้วเนาะ ละลายหมดทุกส่วนแล้วเนาะ ก็ปิดไฟค่ะ
เริ่มส่วนผสมของแห้งกันต่อเลยนะคะ
เห็นไหมคะ
ก็จะมีน้ำตาลไข่
เห็นความเงาไหมมา ใช้ได้แล้วค่ะ
วานิลาค่ะ เกลือค่ะ ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นไข่สีเหลืองอ่อนๆเลยนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ผสมไข่กับน้ำตาลจนเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ จนมองว่าน้ำตาลละลายแล้วเนาะ เราก็จะใส่โค้ทติ้งที่เรา ละลายพักไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เป็นเงาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งค่ะ ที่ผสมผงฟูไว้นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปจนหมดเม็ดเลยเนาะ หมดเม็ดแป้ง พอใส่แป้งไปมันก็จะหนืดๆหน่อยนะคะ ใช้พลังเยอะอยู่ เข้าที่แล้วเนาะ ได้ละเป็นเงาแป้งหมดเม็ดแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์กันเนาะ อันนี้เป็นถ้วยจีบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดบราวนี่ใส่กันลงไปเลยเนาะ เราเทส่วนผสมใส่ถุงบีบแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบใส่ถ้วยจีบกันเลยเนาะก็บีบไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดถ้วยจีบเนาะ มาดูกันต่อนะคะ เราบีบตัวบราวนี่ใส่ถ้วยจีบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะทำบราวนี่ลาวาเนาะ ไม่ได้ต้องการหน้าฟิล์ม แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอบกันเลยค่ะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้เนาะ ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากดกันเลยนะคะ ใช้แก้วป๊อกอะค่ะ แก้วป๊อกแก้วเป๊กอะค่ะ เราทำความสะอาดแล้วนะคะ หาก้นอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันจะพอดีกับถ้วยบราวนี่ของเรานะคะ กดไปตอนกำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อเอาไว้หยอดหน้าเนาะ แล้วมันจะได้ใส่เป็นหน้าลาวาได้ค่ะ คลายร้อนแล้วเอามากด ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปกวนลาวาของบราวนี่กันเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เราจะมาตุ๋นลาวากันนะคะ เราจะทำบราวนี่ลาวาเนาะก็ตั้งน้ำร้อนไว้แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ เราใช้โค้ทติ้งนะคะ ก็ใส่วิปครีมลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนไปจนโค้ทติ้งละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โค้ทติ้งละลายเข้ากันแล้วกับวิปครีมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะยกลงแล้วก็ไปตักใส่ถ้วยบราวนี่ที่เรากดเป็นหลุมๆไว้เลยนะคะ ไปค่ะ ก็ตักใส่ไปเรื่อยๆจนหมดทุกถ้วยเลยนะคะ เราหยอด ลาวาเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เงาเงาฉ่ำๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บราวนี่ลาวาค่ะ